เอาล่ะครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับเราพูดถึง Stardust กันไปแล้วใน อี พี ที่หนึ่ง และวันนี้ครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเราจะมาทำเรื่องราวของ Stardust อี พี ที่สองกันอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไปรับชมและรับฟังกับ Stardust ตอนทริสตัน ธอร์น ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะครับหลายปีผ่านไปทริสตันน้อยก็เติบโตขึ้นและแล้วตลาดนัดแฟรี่ก็ถูกจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้นะครับทริสตันอายุได้แปดปีแล้วแต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้ไปร่วมงานในครั้งนี้เพราะว่าเขาถูกสั่งให้ไปอยู่กับญาติห่างๆของเขาที่นอกหมู่บ้านซึ่งการจะไปที่นั่นได้นั้นเขาจะต้องใช้เวลาในการเดินทางถึงหนึ่งวันเต็มๆแต่น้องสาวของเขาลุยซ่าที่อายุห่างจากเขาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นเธอกลับได้รับอนุญาตให้ไปในครั้งนี้ครับและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับของความน้อยเนื้อต่ำใจของทริสตันเพราะในขณะที่น้องสาวของเขามีลูกแก้วที่แสนสวยงดงามและยิบระยับตาส่งแสงสุดสกาวและยังอบอุ่นอีกต่างหากแต่ทริสตันกลับได้โรคหัดที่ติดมากับพวกญาติๆของเขาแทนหลังจากนั้นไม่นานครับแมวในไร่ของเขาก็ออกลูกมาสามตัวสองตัวนะครับมีสีขาวและสีดำซึ่งสองตัวนั้นนะครับได้สีแบบเดียวกับแม่ของมันเป๊ะๆเลยส่วนอีกตัวหนึ่งมันกลับแตกต่างมันมีขนเป็นประกายสีฟ้าและมีดวงตาที่สามารถเปลี่ยนสีไปตามอารมณ์ของมันได้บางครั้งจากสีเขียวเป็นสีทองหรือบางทีก็เป็นสีแดงเจ้าแมวตัวนี้ถูกยกให้เป็นของทริสตันสำหรับเป็นการขอโทษที่เขาไม่ได้เข้าร่วมในตลาดนัดแฟรี่ลูกแมวตัวน้อยเติบโตขึ้นซึ่งถ้าเราเห็นมันนะครับเราจะพูดได้เลยครับว่ามันเป็นแมวที่สวยงามที่สุดในโลกใบนี้เลยจนกระทั่งวันหนึ่งครับแมวตัวนี้มีพฤติกรรมที่แปลกในวันนี้ตาของมันกลายเป็นสีแดงอมม่วงมันมองเข้าไปในไร่ครับมันมองอย่างใจร้อนและเมื่อพ่อของทริสตันกลับมามันก็กระโจนออกไปมันวิ่งไปทางซอกกำแพงครับซึ่งยามที่คุมกำแพงอยู่นั้นเขามีหน้าที่ไว้กันคนไม่ได้มีหน้าที่ไว้กันแมวจากเหตุการณ์นั้นทำให้เจ้าทริสตันน้อยต้องจมปักอยู่กับความทุกข์ที่มันสุดแสนจะร้าวรานระบมใจจนพ่อของเขาต้องเข้ามาบอกกับเขาว่าเจ้าเด็กน้อยเอ้ยมันอยู่ในที่ที่ทำให้มันมีความสุขแล้วการที่มันได้อยู่กับพวกพ้องของมันที่ฟากนู้นมันน่าจะมีความสุขมากกว่าอยู่ที่นี่อย่าได้จมปักไปเลยไอ้หนูแต่แม่ที่เลี้ยงทริสตันมาตั้งแต่เด็กนะครับก็ไม่ได้เอ่ยอะไรกับเรื่องนี้เลยครับอันที่จริงแล้วนะครับเธอแทบไม่ได้คุยกับเขาเลยด้วยซ้ำก็แง่ละครับอยู่ๆใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ลูกตัวเองแท้ๆก็โผล่มาจากนอกกำแพงใครจะไปรู้ครับว่าเจ้าคุณพ่อไปทำอะไรมาบ้างไปนัวอะไรมาหรือเปล่าเธอก็คงทำได้แค่แอบเคืองแคงใจอยู่ไม่ใช่น้อยและเธอก็ชอบพยายามดูหน้าตาของทริสตันอยู่บ่อยๆครับเหมือนกับว่าพยายามสืบอะไรสักอย่างหนึ่งจากหน้าของเขา ส่วนลุยซ่าน้องสาวของเขาครับเธอก็ไม่ใช่น้องสาวที่แสนดีสักเท่าไหร่เธอเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับการฟาดฟันพี่ชายของเธอโดยแท้จริงและเรื่องราวนี้ก็เช่นกันครับเธอไม่ได้ปลอบพี่ชายของเธอเลยเธอได้แค่ซ้ำเติมเขาซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับยังมีเรื่องอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเธอชอบล้อเลียนหูของทริสตันครับที่หูข้างขวาของเขานะครับจะชอบแนบไปกับหัวส่วนข้างซ้ายนะครับจะปกติหรือว่าตอนที่ทริสตันนะครับบอกว่าไอ้เจ้าเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยพวกมันคือแกะเธอก็เลยพูดจาเยาะเย้ยซะหน่อยครับแค่ล้อเลียนมันก็ว่าแย่แล้วนะครับเธอยังพาคนอื่นๆเนี่ยมาล้อเลียนเขาอีกด้วยและให้ทุกๆคนนะครับทำเสียงแบะแบะใส่ทริสตันลองคิดดูสิครับแบะแบะแบะถ้าคุณเป็นทริสตันคุณจะรู้สึกยังไงทริสตันโดนยียวนกวนประสาทแบบนี้ประจำครับกับน้องสาวของเขาที่โรงเรียนทริสตันได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายเศษส่วนเส้นแวงหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของกษัตริย์เฮนรี่จนไปถึงควีนวิกตอเรีย และแล้วเรื่องราวก็ผ่านพ้นไปครับเจ้าหนูตัวน้อยของเราก็เติบโตขึ้นมากกว่าเดิมตอนนี้เขาอายุสิบห้าปีแล้วซึ่งมันเป็นช่วงแรกแย้มของวัยรุ่นและรับรู้เรื่องราวที่ใครหลายๆคนนะครับเรียกกันว่าความลับข่าวซุบซิบและเซ็กส์ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ทริสตันรักในการปีนต้นแอปเปิลมากๆเลยครับแต่ไม่ใช่เพียงแค่เก็บแอปเปิลนะครับจริงๆแล้วเขากำลังแอบดูใครบางคนอยู่และผู้หญิงคนนั้นก็คือวิกตอเรียฟอเรสเตอร์ลูกสาวของทอมมี่นั่นเองแต่ก็น่าเสียดายครับที่ทริสตันต้องตกต้นไม้มาซะก่อนและเขาก็ได้เห็นเพียงแค่เนื้อขาวๆอมชมพูสวยๆเท่านั้นไม่ได้เห็นอะไรมากไปกว่านั้นเลยวิกตอเรียนะครับเธอมีอายุเท่ากับน้องของทริสตันเลยเธอเป็นผู้หญิงที่สวยงามมากๆเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่หมู่บ้านนี้เคยมีมันก็แง่อยู่ละครับแม่ของเธอคือบิดเจ็ตเลยนะตัวเต็งร้านเหล้าแสนสวยจากเซเว่นแม็กพายและเชื่อเถอะครับว่าถ้าใครเถียงทริสตันว่าเธอไม่สวยแล้วก็เขาอาจจะต่อยหน้าคุณเลยก็ได้นะครับเธอมีดวงตาที่สวยมากๆดวงตาของเธอเป็นสีเทารูปหน้าของเธอเป็นรูปหัวใจที่มันถอดแบบมาจากแม่ของเธอเป๊ะๆส่วนสีผมของเธอนะครับก็ได้มาจากพ่อเธอเคยทะเลาะกับพ่อและแม่ของเธอนะครับเรื่องที่เธอจะไปเป็นเด็กเสิร์ฟของร้านคุณโบมิออสเธอบอกว่าคุณโบมิออสนะครับเขาให้เธอไปทำงานที่นั่นแล้วแต่แม่ของเธอกลับบอกว่าไม่ว่าคุณโบมิออสจะพูดยังไงก็ตามแต่แม่ไม่อนุญาตคำพูดของโบมิออสสำหรับแม่แล้วมันไม่สำคัญเลยเพราะอายุของลูกสาวของแม่ในตอนนี้มันเร็วเกินไปเรื่องราวการทะเลาะของหญิงทั้งสองคนที่แสนสวยที่สุดในหมู่บ้านวอลนั้นมันเข้มข้นมากๆครับหลายๆคนในหมู่บ้านต่างเชียร์และรอคอยบิดเจตที่เคยเป็นตำนานเรื่องราวความงดงามที่สุดแห่งยุคของเธอซึ่งตอนนี้เป็นยุคของลูกสาวของเธอแล้วมันอาจจะเกิดหรืออาจจะยิ่งไปกว่านั้นก็ได้ก็ดูลูกสาวของเธอสิสวยงามหยาดเยิ้มขนาดนั้นจนชายคนไหนๆก็ต้องชะงักแหละครับการเถียงของพวกเขาทั้งสองคนนั้นพวกชาวบ้านทำได้เพียงแค่ขยี้มือรอเท่านั้นแหละครับพวกเขาทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าหากว่าบิดเจ็ตลั่นวาจาไปแล้วว่าห้ามยังไงมันก็คือห้ามไม่มีใครสามารถขัดบิดเจ็ตได้ครับเพราะรู้กันดีอยู่แล้วครับตั้งแต่ที่เธอเป็นสาวเสิร์ฟไม่มีใครสามารถสู้บิดเจ็ตได้ครับการที่จะขัดใจเธอนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสู้เดินออกไปหน้ากำแพงทั้งที่มียามเฝ้าห้าคนน่าจะง่ายกว่า เมื่อวิกตอเรียรู้ว่าสงครามนี้เธอน่าจะแพ้แน่ๆเธอเลยไปขอให้พ่อของเธอช่วยครับแต่แม้แต่พ่อของเธอกลับเห็นด้วยกับแม่ของเธอซะงั้นและเขายังบอกอีกว่าการทำงานที่เซเว่นแม็กพายผู้หญิงที่บ้านเขาเลี้ยงดูมาอย่างดีเขาจะไม่มีทางมาทำงานที่นั่นหรอกจากคำพูดของทอมมี่ในครั้งนี้นะครับเลนซาบิเจตใช้สายตาราวกับปีศาจของเธอมองมาที่เขาทันทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับวิกตอเรียหมดสิทธิ์ครับกับการคิดจะไปทำงานที่นั่นเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่ทริสตันกันดีกว่าครับในช่วงนี้ทริสตันรู้สึกแปลกๆกับร่างกายนิดหน่อยแต่มันก็คือเรื่องราวของปกติของผู้ชายครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกกระเดือกของเขากำลังขึ้นและสิวก็เริ่มขึ้นบนใบหน้าของเขาและเขาก็มีผมที่ชี้โดชี้เดจริงๆแล้วนะครับทริสตันเป็นชายที่ขี้อายมากๆและเขาก็เป็นผู้ชายประเภทที่ว่าชอบใช้เวลาที่มีค่าส่วนใหญ่ของเขาไปกับการฝันกลางวันอยู่ในทุ่งหญ้าเขามักจะจินตนาการไปถึงการนั่งรถไฟไปที่ลอนดอนหรือการนั่งเรือไปที่แอตแลนติกไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังมีช่วงที่เขาจินตนาการไปถึงการพิชิตอสูรกายช่วยเจ้าหญิงออกจากป่าดงพงไพรที่มันเต็มไปด้วยอสูรกายมากมายและก็ยังมีนางเงือกที่อยู่ในทะเลแสนสวยอีกด้วยส่วนในช่วงวันหยุดสัปดาห์ของเขานะครับในโลกความจริงของทริสตันนั้นในตอนเย็นของเขาเขาจะช่วยพ่อของเขาทำไร่ส่วนในตอนกลางคืนของเขานั้นนะครับเขาจะเป็นชายที่ชอบมองไปบนท้องฟ้าเพื่อมองดูหมู่ดาวแสนสวยสุดสกาวมากมายซึ่งแน่นอนครับคนในเมืองหลวงไม่มีวันได้สัมผัสเห็นแน่นอนเพราะว่าในเมืองหลวงนะครับอาจจะมีแสงและสีและไฟทำให้แสงจากหมู่ดาวนั้นนะครับหายไปแต่ที่วอนะครับมันสวยมากๆเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันเรืองรองอยู่บนท้องฟ้าในขณะที่ตอนกลางคืนนั้นนะครับถ้าหากว่าเราฟังแล้วมันอาจจะสุดแสนจะสบายแต่ในความเป็นจริงแล้วครับในตอนกลางวันนั้นทริสตันทำงานที่ร้าน Monday and Brown ซึ่งเป็นร้านค้าในหมู่บ้านของคุณบราวน์แต่ร้านของเขานั้นนะครับเป็นธุรกิจแบบว่าให้ทุกๆคนนะครับในหมู่บ้านรวบรวมรายการหลายๆอย่างมาและเขาจะนำรายการพวกนี้แหละครับเข้าไปในเมืองและจะเอาสินค้านี้กลับมาให้ลูกค้าของเขาตามที่พวกเขาได้สั่งเอาไว้แต่ในกรณีที่บางครั้งนะครับในร้านมีของเขาก็จะรีบจัดการให้ในทันทีเลยครับและแล้ววันหนึ่งครับวิกตอเรียเธอก็เดินเข้ามาในร้านแห่งนี้เธอสั่นกระดิ่งเพื่อเรียกคนให้บริการและเธอก็เจอกับทริสตันครับซึ่งเขาเริ่มประโยคทักทายเธอว่าอ้าวสวัสดีคุณหนูฟอเรสเตอร์เธอยื่นรายการให้ทริสตันและก็ยิ้มแบบฝืดๆทริสตันหยิบรายการนี้ขึ้นมาอ่านและบอกกับเธอไปเพื่อเป็นการเปิดประโยคสนทนาว่านี่ จะทำพุดดิ้งข้าวกันละสิคุณหนูฟอเรสเตอร์เธอจึงตอบทริสตันไปว่าโอ้ใช่เราจะทำพุดดิ้งข้าวกันเพื่อให้มันช่วยกำจัดอาการหนาวและพวกไข้หวัดรวมไปถึงอาการป่วยในช่วงใบไม้ผลิอีกด้วยนะและทริสตันก็สวนไปว่า <laughs> จริงเหรอส่วนแม่ของข้าใช้ในพุดดิ้งเม็ดสาคูเท่านั้นทริสตันปักรายการสินค้าไว้เพื่อให้คุณบราวน์ไปจัดซื้อในสัปดาห์หน้าตอนนั้นเองครับเป็นช่วงที่มีลมแรงพัดเข้ามาซึ่งมันแรงพอจะทำให้หน้าต่างถึงกับสั่นสะเทือนลมนั่นมันเป็นลมที่พัดมาจากแดนแฟรี่และทันใดนั้นเองครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทริสตันก็เกิดความกล้าหาญในตัวของเขาขึ้นมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยครับว่าเขามีความกล้าหาญแบบนี้อยู่ก่อนที่เขาจะบอกกับคุณหนูฟอเรสเตอร์ว่า รู้ไหมคุณหนูฟอเรสเตอร์อีกไม่กี่นาทีข้าก็จะเลิกงานแล้วให้ข้าคือ เดินไปส่งเจ้าได้ไหมนิดเดียวเอง มันไม่ได้อยู่นอกเส้นทางมากหรอกในขณะที่หัวใจเขากำลังเต้นเป็นจังหวะแรงๆอยู่นั่นเองครับไม่นานเธอก็ตอบกลับมาว่าได้สิทริสตันเลยรีบเข้าไปบอกคุณบราวน์ครับว่าเขาจะเลิกงานแล้วและถึงแม้ว่าคุณบราวน์จะกระแอมไม่พอใจสักเท่าไหร่และยังบอกทริสตันอีกด้วยว่าในสมัยตอนที่เขายังหนุ่มๆอยู่นั้นไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขาอยู่ที่ร้านดึกและก็เป็นคนปิดร้านนะเขายังนอนที่ใต้เคาน์เตอร์อีกด้วยและที่นั่นก็มีเพียงแค่ผ้าบางๆด้วยซ้ำแต่ทริสตันก็ตอบกลับเข้าไปว่างั้นผมคงโชคดีมากๆเลยครับคุณบราวน์ราตรีสวัสดิ์ครับหลังจากนั้นครับพวกเขาทั้งสองคนก็เดินทางกลับมาด้วยกันในตอนนั้นครับเป็นช่วงยามเย็นซึ่งมันก็ใกล้จะมืดเต็มทีแล้วพวกเขาเดินทางมาด้วยกันบนถนนคดเคี้ยวเพื่อไปสู่ไร่ของฟอเรสเตอร์ท่ามกลางแสงจันทร์และหมู่ดาวสุดสวย เอิม วิกตอเรียทริสตันเรียกเธออย่างตั้งใจครับเธอขานรับทริสตันในขณะที่เธอกำลังเหม่อลอยอยู่และไม่ทันตั้งตัวเลยว่าจ๊ะทริสตันเลยถามเธอไปแบบเปิดหัวเลยครับว่าเจ้าคิดว่าข้าจะลุกไปไหมถ้าเกิดว่าข้าจะขอจูบเจ้าและหลังจากที่ทริสตันพูดจบครับวิกตอเรียไม่รีรอช้าตอบไปทันทีเลยครับว่าเฮ้ยคิดสิมันลุกมากเกินไปเลยนะและจากนั้นทุกอย่างก็เงียบไปทันทีเลยครับไม่นานทริสตันก็เอื้อมมือของเขาไปจับแขนของวิกตอเรียเธอไม่ชักมือหนีครับแต่เธอกลับถามเขาว่านั่นเจ้าเห็นอะไรหรือเปล่าทริสตันทริสตันเลยบอกเธอไปว่า ข้าไม่เห็นอะไรเลยข้าเห็นแต่ใบหน้าของเจ้าที่ยิ้มอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์แสนสวยเจ้ารู้ไหมวิกตอเรียความสวยของเจ้าราวกับว่าเจ้าหลุดมาจากโลกนิยายเลยวิกตอเรียวิกตอเรียด้วยความเขินของเธอนะครับแบบบอกไม่ถูกเธอเลยไล่เขาว่าบ้าไปเลยไปทริสตันเลยถามต่อครับว่าเมื่อกี้เจ้าเห็นอะไรนะเธอจึงตอบเขาไปว่าดาวตกน่ะข้าเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติเลยสักนิดนึงนะที่จะมีดาวตกช่วงนี้ ดังนั้นครับทริสตันเลยอาศัยช่วงดาวตกนี่แหละครับยิ่งไปอีกทีหนึ่งว่า วิกกี้ข้า อยากจะจูบเจ้าข้าขอจูบเจ้าได้ไหมเธอจึงยืนยันคำเดิมครับว่า ไม่ทริสตันทริสตันเลยใช้ลูกไม้วัยเด็กครับเจ้าจำได้ไหมตอนเด็กๆเราเคยจูบกันนะเจ้าจูบข้าใต้ต้นโอ๊กในวันเกิดครบอายุสิบห้าปีของเจ้าและเจ้าก็ยังจูบข้าอีกครั้งหนึ่งในวันเมเดย์ครั้งที่แล้วด้วยนะวิกตอเรียหลังจากพูดจบครับวิกตอเรียเริ่มรู้สึกรำคาญหน่อยๆเธอเลยบอกเขาว่า <laughs> ทริสตันตอนนั้นข้าเป็นใครอีกคนนึงและถ้าจะให้ข้าจูบเจ้าในตอนนี้นะข้าไม่จูบเจ้าหรอกนะทริสตันธอร์นทริสตันเลยเปลี่ยนครับเขาไม่ขอจูบแล้วงั้นทริสตันก็เลยบอกไปครับว่างั้นข้าไม่จูบเจ้าก็ได้ข้าไม่จูบเจ้าแล้ววิกตอเรียแต่เจ้าแต่งงานกับข้าได้ไหมเธอเลยบอกเขาว่าแต่งงานกับเจ้าเนี่ยนะทริสตันทำไมข้าต้องแต่งกับเจ้าด้วยทริสตันธอร์นท่านให้อะไรข้าได้บ้างทริสตันเลยพูดเลยครับว่าให้ ให้เอาเหรอวิกตอเรีย ถ้าเจ้าแต่งงานกับข้า ข้าจะไปเอางาช้างมาให้เจ้า เอาไข่มุกเม็ดเป้ง หรือทับทิมเม็ดเท่าลูกกระจิบ ถ้าเกิดว่าเจ้ายังไม่พอใจ ข้าจะไปแอฟริกาเพื่อเอาเพชรมาให้เจ้า หรือว่าจะให้ข้าไปซานฟรานซิสโกเพื่อเอาทองมาให้เจ้าก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งให้ข้าไปขั้วโลก เพื่อไปถลกหนังหมีขั้วโลกมาให้เจ้าก็ได้นะ ระหว่างที่เขาพูดอยู่นั้นเองครับ วิกตอเรียก็ไม่รีรอช้ารีบขัดเข้ามาทันทีเลย เออจริงๆแล้วนะ ไม่ต้องถึงหมีขั้วโลกหรอก จริงๆแล้วมันก็ดีอยู่หรอกนะ จนหมีขั้วโลกเนี่ย ข้าจะเอาไปทำอะไร แต่ยังไงก็พอเถอะเลิกโอเวอร์ได้แล้ว หนุ่มบ้านๆอย่างเจ้า เป็นแค่เด็กในร้านขายของ ยังไงข้าก็มีทางจูบเจ้าอยู่ดี และข้าก็จะไม่มีวันแต่งงานกับเจ้า ถึงยังไงซะ ทริสตันก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาหยิบหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง แล้วก็หาว่าในนั้นมีอะไรที่ไหนบ้าง แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไปที่นู่นที่นี่เพื่อวิกตอเรีย จนเธอพูดว่า พอ พอได้แล้ว เราคงต้องไปกันสักที ไม่งั้นพ่อและแม่ข้าคงต้องสงสัยแน่ๆ ทำไมข้าถึงกลับช้านัก แต่ยังไงก็เถอะ เจ้าเลิกพูดจาเหลวไหลได้แล้ว ข้าจะไม่มีวันจูบเจ้าแน่นอนทริสตัน ธอร์น แม้จะพูดยังไงทริสตัน ธอร์นก็ไม่ยอมครับ และเขายังบอกกับเธออย่างขึงขันว่า จูบข้าหน่อยเถอะ เพื่อจูบข้ายอมทำทุกๆอย่าง ข้ายอมขึ้นไปบนท้องฟ้าที่แสนไกล หรือแม้กระทั่งให้ลงเหวที่ลึกอย่างยากจะหยั่งถึง เพื่อจูบของเจ้า จนสุดท้ายแล้วครับเขาก็เสนอว่า งั้นข้าจะเอาดวงดาวมาให้เจ้า ดวงดาวที่เพิ่งตกนั่นแหละ วิกตอเรียก็เลยบอกว่า งั้นก็ไปเอามาเลย ไปเอามาสิ ไปเอามาให้ข้านะ ถ้าเกิดท่านเอาดวงดาวนั้นกลับมาได้ และต้องเป็นดวงดาวดวงนั้น ข้าจะจูบท่าน แล้วข้าจะไปรู้ นอกจากข้าจะจูบท่านแล้ว ข้าอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้ ทีนี้ไปเอาดวงดาวมาได้แล้ว และก็ไม่ต้องไปออสเตรเลียด้วยนะ ไม่ต้องไปแอฟริกาด้วย โดยความดีใจครับทริสตันเลยคุกเข่าลงไปกับพื้นที่เต็มไปด้วยโคลน แล้วก็พูดอย่างจริงจังว่า เจ้าพูดจริงๆนะ วิกตอเรียเลยบอกว่า จริง ข้าพูดจริง จริงพอๆกับที่ท่านบอกกับข้าว่าท่านจะไปเอาทับทิม ไปเอาเพชร ไปเอาฝิ่น แต่ไอ้ฝิ่นนี่มันคืออะไร ข้าก็ไม่รู้จักนะ และก็ไม่ต้องบอกข้าด้วยว่ามันคืออะไร รีบไปเก็บดวงดาวซะ ยุ่งไม่ใช่หรอ เจ้าบ้องเอ้ย สิ่งเดียวที่เจ้าจะให้ข้าได้นะ เจ้าคงมีปัญญาเพียงแค่จัดหาส่วนผสมของพุดดิ้งข้าวต่างหากกับเจ้างั่ง ทริสตัน ธอร์นเลยถามเพื่อความชัวร์ว่า ถ้าข้าเก็บดาวมาได้ เจ้าจะให้อะไรข้า วิกตอเรียด้วยความรำคาญอย่างเต็มที่เลยครับ เธอเลยบอกว่า ได้ทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนานั่นแหละ ดังนั้นทริสตันเลยหันไปมองหน้าเธออย่างมีความหวังอีกรอบหนึ่งครับ แล้วบอกกับเธอว่า ข้าขอส่งเจ้าเพียงแค่นี้นะแม่หญิง ข้ามีธุระสำคัญ ข้าต้องรีบเดินทางไปคว้าดาวที่ทิศตะวันออก และเขาก็รีบลุกขึ้นจากพื้นที่เต็มไปด้วยโคลน และในขณะที่เขากำลังลุกมาจากโคลนนะครับ เสียงหัวเราะที่สุดแสนจะสะใจของวิกตอเรียก็ดังขึ้น และมันดังไม่หยุดเลยครับ เธอหัวเราะเขาอย่างสมเพช เพราะเธอรู้ว่าเขาไม่มีทางได้มันมาแน่นอน ทริสตันรีบวิ่งกลับบ้านโดยระหว่างทางนั้นนะครับหนามมากมายเกี่ยวเสื้อของเขาจนขาดหลุดลุ่ยเขาเดินโซซักโซเซกลับมาที่บ้านและแม่ก็ถามว่าตายสภาพเจ้าไม่เคยเห็นเด็กที่ไหนอะไรอย่างนี้ทริสตันทำได้เพียงแค่ยิ้มเขาและบอกว่า ขอโทษขอรับท่านแม่เมื่อพ่อเขามาเห็นก็แซมขึ้นอีกว่าทริสตันเขาก็รีบพูดด้วยว่า ขอโทษขอรับท่านพ่อแต่ข้าต้องออกจากหมู่บ้านในคืนนี้เดซี่ผู้เป็นแม่เลยพูดว่าพูดอะไรโง่ๆเหลวไหลสิ้นดีข้าไม่เคยได้ยินอะไรไร้สาระแบบนี้มาก่อนแต่พ่อของเขากลับเห็นต่างครับเขามองไปที่แววตาของลูกชายที่มุ่งมั่นเขาเลยอยากคุยกับลูกชายของเขาเป็นการส่วนตัวเขาถามลูกชายของเขาว่าเขาจะไปไหนแน่นอนคำตอบของเขาก็คือเขาจะไปทิศตะวันออกและในทางทิศนั้นมีเพียงแค่โลกของแฟรี่เท่านั้น พ่อของเขาทำได้เพียงแค่ถามลูกชายของเขาว่าจะกลับมาไหม ลูกชายของเขาจึงตอบมาอย่างมั่นใจว่ากลับมาครับกลับมาแน่นอน ถึงแม้ว่าผู้เป็นพ่อยังไม่รู้แน่ชัดว่าลูกชายของเขาคิดอะไรอยู่แต่เขาก็บอกว่าเอางั้นก็ได้เจ้ามีแผนข้าไปยังไงทริสตันเลยเออไปเลยครับและบอกกับพ่อเขาว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่นะข้าอาจจะต้องซัดยามเฝ้าก็ได้พ่อของเขาเลยบอกว่า เจ้าไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกทริสตันลองคิดดูนะถ้าตอนนั้นเป็นเจ้าหรือเป็นข้าที่ยืนเฝ้าอยู่เจ้าคงรู้สึกไม่ดีแน่ๆไปเก็บข้าวเก็บของซะจูบลาแม่เจ้าซะด้วยและข้าจะไปส่งเจ้าเองทริสตันเลยรีบไปเก็บของครับโดยที่แม่เขาให้แอปเปิลขนมปังและก็ชีสมาหนึ่งก้อนโดยที่แม่ไม่ยอมมองหน้าเขาเลยแม้แต่น้อยทริสตันทอนจูบลาแม่ของเขาครับแล้วก็เดินออกมากับพ่อ ขณะที่เดินมานั้นทริสตันทำได้เพียงแค่ว่าสงสัยพ่อเขา ว่าพ่อมีแผนการยังไงกันแน่ หรือว่าพ่อต้องการจะเบี่ยงเบนความสนใจให้ข้าและให้ข้าวิ่งเข้าไปสงสัยข้าต้องเตรียมพร้อมซะแล้วและคืนนี้ครับคุณโบมิออสและก็ฮาโลเป็นคนยืนเฝ้าพ่อของทริสตันครับก็เข้าไปคุยกับโบมิออสและก็ฮาโลตอนแรกนะครับเขาคุยเรื่องฟ้าฝนกันจนกระทั่งพ่อของเขาก็บอกว่านี่ทริสตันธอร์นทุกคนคงรู้อยู่นะว่าเป็นลูกชายของข้าพวกท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว และพวกท่านก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าเขามาจากไหน มันเป็นเรื่องจริง แล้ววันนี้ มันก็ถึงเวลาแล้ว ในขณะที่ทริสตันกำลังจะพูดว่าข้าจะไปเอาดวงดาวเขายังไม่ทันพูดจบครับแต่พ่อของเขาก็รีบจุปากขึ้นมาและบอกว่าไปเถอะลูกรักไปซะไปเอาดวงดาวของเจ้าแล้วก็รีบกลับมาหาพ่อนะพ่อของเขาพูดทั้งน้ำตาครับแล้วก็กดอะไรบางอย่างมาที่มือของเขาทริสตันสังเกตเห็นว่าก่อนที่เขาจะออกมานั้นพ่อของเขาพูดอะไรสักอย่างกับคุณโบมิออสและนั่นก็สามารถทำให้ทริสตันรอดออกมาจากช่องได้สบายๆเลยครับถึงแม้ว่าจะสงสัยก็เถอะหลังจากที่ล่ำลาผู้เป็นพ่อเขาพบว่าในมือของเขานั้นมันเป็นดอกสโนว์ดรอปที่ทำมาจากแก้วทั้งดอกและทริสตันก็ตัดสินใจเดินมุ่งหน้าต่อไปโดยที่จากนี้ต่อให้พ่อ แม่หรือแม้กระทั่งวิกตอเรียมาห้ามเขาไว้ เขาก็จะไม่มีทางหยุดครับ เขาจะต้องเดินทางสู่การผจญภัยของเขาครั้งใหม่ ตอนนี้เขากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ดินแดนของแฟรี่ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของ Stardust ตอนทริสตัน ธอร์น ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ใน part ต่อไปเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามรับชมได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ